จะเป็นยังไงเมื่ออดีตตำรวจฝีมือดีต้องกลับไปสืบเหตุฆาตกรรมที่ฆ่าชีวิตอดีตเพื่อนร่วมงาน แล้วสืบไปสืบมาดูเหมือนคดีนี้จะเกี่ยวข้องกับความมั่นคงระดับประเทศด้วย สวัสดีครับ พบกับ Champ Studio วันนี้จะมาสปอยหนังแอคชั่นสืบสวนสัญชาติฝรั่งเศสของทาง Netflix เรื่อง Squad 36 ตำรวจมือพระกาฬหนังปี 2025 นำแสดงโดยวิกเตอร์เบลมอนโด ทิวฟิกจัลลาบ และอีวานแอตทัล เมื่อชายน่าสงสัยเดินออกมาจากร้านกาแฟ เจ้าหนวดหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจก็วิทยุบอกทีมว่าชายน่าสงสัยหรือคาริมออกมาจากร้านแล้ว ทุกคนเลยรีบประจำตำแหน่ง ส่วนเจ้าหน้าที่วาลิตหรือเจ้าโลน พอเห็นคาริมเดินลงไปที่รถไฟใต้ดินก็รีบเดินตามไปทว่ากลับโดนมันตลบหลัง เจ้าโลนที่เห็นมันเดินสวนขึ้นมาเลยเจ็บใจมาก ด้านคาริมมันระมัดระวังตัวมาก แต่สักพักก็ไปขึ้นรถแท็กซี่คันหนึ่ง เจ้าหน้าที่สามีเลยรีบขับรถตามไป ส่วนเจ้าหน้าที่หญิงชื่ออันนาก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามมันไปห่างๆ เนื่องจากภารกิจนี้แค่มาระบุตำแหน่งของมัน หลังสามีกับอันนาตามไปได้สักพัก จู่ๆรถแท็กซี่ก็กลับรถ สามีเลยให้คนอื่นตามต่อ เพราะไม่งั้นจะผิดสังเกต ส่วนคาริมที่เหมือนจะรู้ตัวว่าโดนติดตาม ก็ลงจากแท็กซี่ แล้วเปลี่ยนเป็นขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีแทนอองตวนที่เห็นมันจะหนีไปได้ อีกอย่างอันนาเจ้าหน้าที่สาวที่ตนคบอยู่ล้นล้ม เพราะฝนตกหนัก ก็อาสาขี่รถไล่ล่าแทนครับ ด้านอองตวน เขาโดนคาริมทิ้งห่างไปเรื่อยๆทว่าสักพักมันก็พุ่งชนรถยนต์ที่ขับมาตัดหน้า เขาเลยลงไปดู แต่มันก็ดันรู้ว่าพวกเขามีหน้าที่แค่มาระบุตำแหน่ง เลยถามชื่อของอองตวนก่อนจะเดินหนีไป ซึ่งอองตวนก็ต้องยอมให้มันหนีทำให้เขาเจ็บใจมากแล้วภาพก็ตัดมาที่หน่วย BRI หรือทีมตำรวจเมื่อตอนต้นเรื่องกำลังฉลองกัน เพราะระบุตำแหน่งของคาริม หรือทำงานตามที่ได้รับมอบหมายสำเร็จ อองตวนที่อยากจับมันจึงถามเราจะทำยังไงต่อ สามีที่เป็นผู้นำกลุ่มเลยบอก ก็แค่ต้องรอมันโผล่มาอีกรอบแล้วจับกุมมัน ถ้ามีคำสั่งมาแบบนั้น สักพักหัวหน้าก็เข้ามาบ่นทีม เพราะโดนผบ.หญิงบ่นมาอีกต่อ เนื่องจากมีคนโทรมาร้องเรียน ตอนทีมปฏิบัติหน้าที่ว่าใช้กำลังรุนแรงในที่สาธารณะ นั่นเลยทำให้บรรยากาศเปลี่ยนเป็นอึมครึมแทน เมื่อเลิกงาน อองตวนที่เดินมาคู่กับอันนาก็จับมือเธอ เธอเลยแซวเพราะเขาจะจับมือที่เดิมตลอด เหมือนกับเป็นระยะที่ปลอดภัย เขาเลยบอกเธอคือความปลอดภัยของเขา แต่พอเธอชวนเขากลับบ้าน เขาก็ปฏิเสธ เธอที่รู้เขาจะไปพบเพื่อนเก่าก็ขอร้องให้เขาเลิก ซึ่งเขาก็ให้สัญญาว่าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ส่วนเราก็ได้รู้ที่เขาไปพบเพื่อนเก่าก็เพื่อลงต่อสู้บนสังเวียนใต้ดิน ซึ่งครั้งนี้เขาก็เอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างไม่ยากเย็น ส่วนเพื่อนเก่าที่ไม่อยากให้เขาเลิก ก็เสนอจะให้เงินเพิ่ม5เท่า แต่เขาก็ปฏิเสธไป เพราะได้ให้สัญญากับอันนาเอาไว้แล้วนั่นเอง ระหว่างอองตวนขับรถกลับบ้านก็พบคู่ต่อสู้ที่แพ้เข้ามาหาเรื่องเนื่องจากเกลียดตำรวจเป็นทุนเดิมเขาที่รำคาญเลยลงไปเล่นงานพวกมันจนหมอบรุ่งเช้าอองตวนก็โดนผบ.หญิงเรียกไปบ่นเนื่องจากเมื่อคืนเขาทำเกินกว่าเหตุแต่เขาก็อ้างว่าเป็นการป้องกันตัวทว่าเธอก็ไม่สนอีกอย่างเขาก็ไปยุ่งเกี่ยวกับสังเวียนใต้ดินซึ่งผิดกฎระเบียบด้วยแต่ถ้ามองจากผลงานที่ผ่านมาของเขาเธอจึงไม่ไล่เขาออกแต่จะให้ไปทำงานเอกสารแทนนั่นเลยทำให้เขาไม่พอใจส่วนหัวหน้าเมื่อเจออองตวนก็เข้ามาถามว่าคืนสังเวียนใต้ดินเพื่อไปอัดพวกที่โกรธแค้นตำรวจทำไมแต่เขาก็ไม่ตอบหัวหน้าที่หวังดีเลยบอกจะฝากฝังให้เขาไปทำงานลงพื้นที่กับอีกสถานีหนึ่งแทนครับต่อมาสามีและทีมก็พาอองตวนมาเลี้ยงส่งซึ่งอองตวนก็ทำเป็นยิ้มแต่ในใจกลับรู้สึกเสียใจมากดังนั้นพอเลิกงานเขาเลยโทรไปหาเพื่อนเก่าแล้วตอบตกลงจะสู้บนสังเวียนใต้ดินอีกครั้ง จากนั้นภาพก็ตัดมาที่โรงพยาบาลโดยที่สามีและทีมมีสีหน้าเคร่งเครียดเนื่องจากอองตวนบาดเจ็บหนักซึ่งพอหัวหน้ามาถึงก็สอบถามกับสามีจึงได้รู้บนสังเวียนเมื่อคืนอองตวนยอมโดนอัดอยู่ฝ่ายเดียวจนมีสภาพอย่างที่เห็นหัวหน้าที่โกรธแทนเลยสั่งเจ้าหน้าที่ให้ลากตัวคนที่เล่นงานอองตวนมาพร้อมหันไปบอกอันนาให้อยู่ใกล้ๆกับอองตวนไว้เมื่ออองตวนทำแผลเสร็จก็ไม่ยอมพูดอะไรกับทีมก่อนเดินกลับไปที่รถอันนาที่เป็นห่วงเลยตามไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นพร้อมเอื้อมไปจับมือของเขาแต่เขาก็ไม่ยอมพูดอะไรจากนั้นก็ปล่อยมือเธอแล้วก็เดินขึ้นรถไปทำให้แอนนาเสียใจมาก6 เดือนต่อมาเมื่อเจ้าของผับเห็นเจ้าหนวดเมาอย่างเปก็สอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เจ้าหนวดก็ไม่บอกแถมยังหันไปไล่เจ้าโล้นที่มาเซาซีชวนเจ้าหนวดกลับบ้านเจ้าของผับที่เป็นห่วงจึงไล่เจ้าหนวดออกจากร้านด้านเจ้าหนวดเมื่อกลับมาที่รถก็โทรไปหาอองตวนแต่ก็โทรไม่ติดแล้วขณะฝากข้อความไว้ว่าเราทำพลาดและมีเรื่องสำคัญเชื่อบอกจู่ๆเจ้าหนวดก็ถูกยิงรุ่งเช้าเมื่ออองตวนรู้ข่าวจากหัวหน้าว่าเจ้าหนวดเสียชีวิตก็รู้สึกเสียใจมากยิ่งได้ยินข้อความที่เจ้าหนวดฝากไว้ก็เสียใจเข้าไปใหญ่ เมื่ออองตวนมาทำงานเพื่อนร่วมงานชื่อตีตุ๊ดก็แสดงความเป็นห่วงพร้อมถามเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าหนวดซึ่งอองตวนเองก็ไม่รู้เพราะไม่ได้ติดต่อกันมากว่า6 เดือนทันใดนั้นเขาก็พบภรรยาของริชาร์ดหนึ่งในสมาชิก BRI มาหา ด้านภรรยาของริชาร์ดเธอบอกอองตวนว่าริชาร์ดหายตัวไปจากสถาบันจิตเวชเมื่อ8 วันก่อนซึ่งพอเขารู้ริชาร์ดป่วยเป็นจิตเวชก็ตกใจเธอเลยอธิบายว่าหลังจากที่เขาย้ายทางกลุ่มก็เปลี่ยนไปโดยอันนาย้ายไปทำงานที่ปปส.
สามีเอาแต่เงียบส่วนเจ้าหนวดก็เอาแต่เมาหลังหย่าร้างและที่เธอมาหาเขาก็เพราะระแวงว่าริชาร์ดจะเป็นอะไรไปเนื่องจากเช้านี้หน่วยปราบปรามได้แวะมาหาเธอโดยจี้ถามเกี่ยวกับริชาร์ดเยอะมากแถมยังมารื้อค้นบ้านไปทั่วโดยไม่อธิบายอะไรเลยสักคำเมื่ออองตวนได้นามบัตรของวากเนอร์ผู้บังคับการคนใหม่ที่ให้ไว้กับภรรยาของริชาร์ดเขาก็บอกเธอว่าจะลองสืบเรื่องนี้ให้เพียงแต่ไม่รับปากว่าจะหาตัวริชาร์ดเจอหรือเปล่าต่อมาเมื่ออองตวนได้รับแจ้งว่ามีผู้ถูกยิงเสียชีวิตเขากับทีมใหม่ก็รีบไปที่เกิดเหตุแล้วพอรู้คนที่เสียชีวิตเป็นเจ้าโลนเขาก็เสียใจมากครับ ด้านอองตวนเขาไปที่สถาบันจิตเวชเพื่อจะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับริชาร์ดที่แรกแพทย์ก็ไม่ยอมให้ความร่วมมือเพราะหน่วยปราบปรามมาค้นที่นี่แล้วแต่พอรู้เขาเป็นเพื่อนสนิทของริชาร์ดก็บอกปกติริชาร์ดเป็นคนเงียบๆทว่าก็คุยกับเพื่อนข้างห้องบ้างบางครั้งด้านอองตวนเขาไปพบเพื่อนข้างห้องของริชาร์ดหรือชายแก่ซึ่งชายแก่ก็รู้จักเขาดีเนื่องจากริชาร์ดมักเล่าเรื่องของเขาให้ฟังบ่อยๆแล้วพอชายแก่โดนอองตวนถามริชาร์ดได้เล่าอะไรให้ฟังบ้างไหมชายแก่ก็บอกริชาร์ดเพอร์เจอร์ก่อนจะเล่าว่าริชาร์ดบอกตนไปพัวพันกับผู้ร้ายตัวเป้งโดนแก๊งข้ามชาติตามไล่ล่าโดนผู้บริหารลอยแพหลังตนกับทีมทำงานใหญ่ผิดพลาดส่วนอองตวนก็ได้รู้ชายแก่เคยเป็นหัวหน้าทีมของริชาร์ดอยู่15 ปีก่อนริชาร์ดจะย้ายมาอยู่ที่ BRI หลังชายแก่กล่อมอองตวนให้เลิกยุ่งกับเรื่องนี้เพราะถ้าเรื่องที่ริชาร์ดพูดเป็นความจริงอองตวนที่ตามสืบอาจโดนไล่ล่าเป็นรายต่อไปแต่พอเห็นอองตวนไม่ยอมเลิกลาก็ให้กระดาษที่จดเบอร์โทรไว้กับอองตวนพร้อมบอกริชาร์ดบอกให้โทรไปถ้าเกิดอะไรขึ้นกับตนอองตวนรู้อย่างนั้นก็ไปหาอันนาเพื่อหวังให้ช่วยสืบว่าเบอร์โทรนี่เป็นของใครแม้เธอจะโกรธที่เขาไม่ติดต่อมาเลยกว่า6 เดือนแต่สุดท้ายก็ยอมช่วยเขาเพราะเป็นห่วงริชาร์ดเหมือนกัน ต่อมาอองตวนก็ไปหาภรรยาของริชาร์ดเพื่อบอกถ้ามีอะไรให้โทรหาเขาด้วยมือถือที่เขาให้เพราะกลัวจะถูกดักฟังและขณะเขาออกมาจากบ้านของริชาร์ดเขาก็พบวากเนอร์มาดักรอเพื่อบอกให้เขาเลิกยุ่งกับเรื่องนี้โดยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหน่วยปราบปรามพร้อมขู่ถ้าเขายังไม่เลิกเขาได้ถูกไล่ออกแล้วไปเป็นรปภ.ตามห้างแน่นั่นเลยทำให้อองตวนไม่พอใจมากด้านอองตวนเขาไปพบอันนาเนื่องจากเธอรู้แล้วว่าเบอร์โทรที่เขาให้ตรวจสอบเป็นใครซึ่งพอเขารู้เจ้าของเบอร์เป็นหญิงอย่างว่าก็ถามอันนาเธอรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับริชาร์ดบ้างไหมเธอจึงตอบว่าไม่รู้พร้อมอธิบายว่าหลังเขาถูกย้ายสามีกับทีมที่ไม่พอใจก็ได้ตั้งทีมสืบสวนพิเศษ GER ขึ้นมาอีกครั้งโดยสามีเป็นคนคุมและมีพวกแก๊งอันธพาลที่เคยเล่นงานอองตวนบนสังเวียนใต้ดินเป็นผู้ให้การสนับสนุนเธอที่เห็นทีมไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาเลยย้ายไปอยู่หน่วยปปส.
ด้านอันนาเธอให้เหตุผลว่าที่รู้เรื่องราวของทีมหลังย้ายไปปปส.ก็เพราะริชาร์ดที่เมาเป็นคนเล่าให้ฟังอองตวนเลยขอบคุณเธอที่ให้ข้อมูลแล้วพอเห็นเธอยังคงโกรธอยู่ก็บอกที่เขาไม่ได้ติดต่อมาก็เพราะกลัวเธอจะผิดหวังในตัวเขาเธอเลยแย้งว่าเขาคิดไปเองต่างหากสุดท้ายทั้งคู่เลยเข้าใจกันแล้วก็มีอะไรอะไรกันครับหลังเสร็จกิจก่อนอาณาจะไปทำงานก็ถามอองตวนกลับไปขึ้นสังเวียนบ้างหรือเปล่าซึ่งเขาก็ไม่ยอมตอบก่อนบอกเหตุผลว่าที่ทำเป็นเพราะตอนยังเด็กเขาเคยโดนพ่อทำร้ายแล้วพออายุ17เขาที่ทนไม่ไหวก็ลงมือกลับก่อนหนีออกจากบ้านมาเธอที่รู้เรื่องเลยเป็นกำลังใจให้กับเขาครับต่อมาอองตวนก็ไปหาหญิงอย่างว่าเพื่อถามหาข้อมูลทีแรกหล่อนก็ไม่ยอมบอกอะไรเกี่ยวกับริชาร์ดเลยแต่พอเขาจะให้เงินหล่อนก็ยอมบอกว่าริชาร์ดมักเป็นคนติดต่อมาเองแล้วถ้าริชาร์ดติดต่อมาอีกทีหล่อนจะโทรบอกเขาส่วนอองตวนเมื่อเห็นภาพสามีกับริชาร์ดอยู่กับอาคิมและใครสักคนที่ผับก็ส่งรูปไปให้อาณาตรวจสอบว่าคนพวกนี้เป็นใครซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่สามีมารับริชาร์ดไปกบดานยังที่แห่งใหม่ ซึ่งริชาร์ดก็ไม่เข้าใจทำไมตนยังกลับบ้านไม่ได้สามีเลยบ่นก็เป็นเพราะหญิงอย่างว่าด้านปากโป้งไงพร้อมปลอบตนจะจัดการเรื่องนี้เองเมื่อสามีกลับมาที่สถานีก็พบอองตวนมาหาเพื่อถามริชาร์ดอยู่ที่ไหนแต่สามีก็ไม่ยอมบอกก่อนแซะจะทำมาเป็นห่วงเพื่อนเก่าทำไมทั้งที่หายหัวไปกว่า6 เดือนอองตวนที่รำคาญเลยเดินออกมาสักพักหญิงอย่างว่าก็โทรมาบอกว่าริชาร์ดโทรมานัดเพราะอยากเจอเธอด้านอองตวนเขาไปขโมยเงินจากห้องเก็บหลักฐานจากนั้นก็ไปหาหญิงอย่างว่าที่ลานจอดรถแต่ขณะรอริชาร์ดจู่ๆก็โดนรถคันหนึ่งพุ่งชนเขาอย่างจังแถมยังกระหน่ำยิงมาที่เขาอีกทว่าพอคนร้ายเห็นเขายังมีชีวิตแล้วทำการยิงตอบโต้ก็รีบขับรถหนีไป และภาพก็ตัดมาที่วากเนอร์เรียกอองตวนเข้าพบเพื่อบ่นที่เขายังมายุ่งวุ่นวายกับคดีอีกจนทำให้หญิงอย่างว่าหรือพยานเพียงคนเดียวเสียชีวิตซึ่งจากหลักฐานอองตวนที่รู้อาวุธที่ใช้สังหารสมาชิกในทีมเป็นของริชาร์ดก็ไม่เชื่อว่าริชาร์ดเป็นคนลงมือโดยอ้างอิงคำพูดของชายแก่ส่วนหัวหน้าที่ถูกเบื้องบนกดดันก็สั่งพักงานอองตวนจนกว่าคดีจะคลี่คลายทำให้เขาเจ็บใจมาก ด้านอองตวนเขายังไม่ยอมแพ้ดังนั้นเลยไปสืบที่ผับแต่ก็ไม่ได้เบาะแสอะไรสักพักอันนาก็โทรมาบอกว่าจากรูปภาพที่เขาให้ไปสืบคนที่อยู่ข้างๆคาริมชื่อแซดซึ่งเกี่ยวข้องกับองค์กรอาชญากรรมหลายหน่วยส่วนคาริมนั้นตอนนี้น่าจะกบดานแถวแถวแอฟริกาเหนือเขาที่รู้เธอมีข้อมูลมากกว่านั้นเลยจะไปหาเธอทว่าจู่ๆก็มีรถตู้มาลากตัวเขาขึ้นรถไปต่อมาอองตวนก็ถูกพาตัวมาพบคาริมซึ่งเขาก็โกรธมันมากที่มาสังหารเพื่อนๆมันเลยบอกเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวพร้อมขู่ต่อไปห้ามมายุ่งกับมันอีกก่อนจะฟาดอองตวนจนสลบไป ส่วนอันนาที่รออองตวนอยู่นานแล้วเขาไม่โผล่มาสักทีก็หย่อนข้อมูลลงไปในตู้จดหมายจากนั้นก็รีบไปทำงานเพราะถูกเรียกตัวด่วนทว่าระหว่างจอดรถติดไฟแดงจู่ๆคนร้ายที่ขับตามมาก็ยิงเธอจนล้มลงหลังหัวหน้ามาเยี่ยมอันนาที่บาดเจ็บหนักก็มาคุยกับผบ.หญิงว่าถ้ายังจับตัวคนร้ายไม่ได้พวกเราเดือดร้อนแน่เธอเลยเสนอจะให้อองตวนเป็นคนสืบสวนเรื่องนี้เพราะตั้งแต่เขาเข้ามายุ่งงานก็คืบหน้าขึ้นเรื่อยๆแต่หัวหน้าก็ไม่แน่ใจว่าถ้าจบเรื่องนี้อองตวนเลือกที่จะปิดปากเงียบหรือเปล่าและเมื่อคืนเจ้าหน้าที่ก็รายงานมาว่าพบอองตวนนอนหมดสติอยู่แถวโกดังร้างทว่ายังคุยกันไม่ทันจบวากเนอร์ก็โผล่มาบอกว่าอาวุธที่ยิงแอนนาเป็นของริชาร์ดหัวหน้าเลยแย้งใช่แต่ฆาตกรไม่ใช่ริชาร์ดแน่จากนั้นวากเนอร์ก็หันไปบอกผบ.หญิงว่าคดีนี้หล่อนและหน่วยปราบปรามจะเป็นคนรับผิดชอบแทนทำให้ผบ.หญิงกับหัวหน้าเจ็บใจมาก ด้านอองตวนหลังกลับจากไปเยี่ยมแอนนาก็พบผบ.หญิงมาหาเพื่อบอกริชาร์ดกำลังถูกปรักปรำแต่เขาก็ไม่สนเธอเลยบอกต่อว่าก่อนหน้านี้เธอได้สั่งอีกทีมให้ไปตามสืบสามีจนได้รู้สามีกับทีม GER รวมกับปปส.ซึ่งเกี่ยวข้องกับคาริมได้ไปพัวพันกับเรื่องผิดกฎหมายโดยมีมหาไทยกับเบื้องบนให้การสนับสนุนและไม่นานมานี้เธอก็ได้รับรายงานมาว่าเกิดความผิดพลาดในการลักลอบขนส่งสิ่งผิดกฎหมายรวมถึงดักฟังได้ว่าชายคนหนึ่งที่คาดว่าเป็นคนขับได้โทรหาคาริมว่าถูกปล้นเงินไป2 ล้านและหลานชายของคาริมหายตัวไป คาริมเลยโทรหาสามีให้หาตัวคนร้ายซึ่งก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ริชาร์ดสติแตกแล้วหายตัวไปอองตวนเลยสงสัยในเมื่อรู้ว่าทีม GER มีส่วนเกี่ยวข้องทำไมไม่เรียกมาสืบสวนเธอเลยบอกเธอถูกสั่งห้ามให้ไปยุ่งแถมวันนี้ก็เพิ่งถูกปลดจากการทำคดีอีกเขาที่อยากรู้มือยิงอันนาเลยตอบตกลงต่อมาเมื่ออองตวนกลับที่พักแล้วได้ข้อมูลของแซดที่อันนาทิ้งไว้ให้ก็ไปขอยืมรถกับอาวุธจากเพื่อนเก่าซึ่งเพื่อนก็ยินดีช่วยเต็มที่ส่วนสามีเมื่อรู้ตอนนี้คดีตกเป็นข่าวโด่งดังแถมผบ.ตร.ปารีสยังมายุ่งกับคดีนี้ด้วยก็เครียดมากสักพักก็เครียดหนักกว่าเดิมเมื่อริชาร์ดโทรมาหาว่าตัดสินใจจะมอบตัวสามีที่รู้ริชาร์ดอยู่ที่บ้านกับภรรยาก็บอกจะรีบไปหาให้เร็วที่สุดด้านอองตวนเขามาเฝ้าที่บ้านของแซดซึ่งตกเย็นพอเห็นมันออกจากบ้านเขาก็ขับรถตามมันไปส่วนสามีที่มาถึงบ้านของริชาร์ดก็กล่อมให้ริชาร์ดไปกบดานต่อสักพักเพราะเรื่องนี้กำลังจะจบแต่ริชาร์ดก็ไม่ยอมเนื่องจากทำให้เพื่อนหลายคนเสียชีวิตทันใดนั้นก็ต้องเอะใจที่เห็นสามีพกอาวุธของตนมาด้วยสามีเลยหยิบอาวุธออกมาแล้วก็บอกจะแก้ไขเรื่องทุกอย่างเองก่อนยิงริชาร์ดกับภรรยา จากนั้นก็โทรแจ้งความว่าพบศพของริชาร์ดโดยไม่ลืมจัดฉากให้ริชาร์ดจบชีวิตตัวเองและภรรยาเพื่อโบยความผิดทั้งหมดให้ริชาร์ดส่วนเราก็ได้รู้ฆาตกรที่ปลิดชีพสมาชิก BRI หรือเพื่อนๆอองตวนก็คือสามีนั่นเองเมื่ออองตวนตามแซดมาถึงบ้านหลังหนึ่งเขาก็ลอบเข้าไปใกล้ๆเลยได้เห็นแซดจับวัยรุ่นชายคนหนึ่งมาสักพักคาริมก็ตามมาสมทบแล้วจากการพูดคุยเขาเลยได้รู้วัยรุ่นคนนี้คือคนขับรถส่งของซึ่งในวันเกิดเหตุหมอนี่ไปส่งของพร้อมหลานชายของคาริมแต่ขณะหมอนี่ลงไปฉี่ก็มีเจ้ามงกลุ่มหนึ่งลงมาสังหารหลานชายก่อนจะชิงเงินไปซึ่งหนึ่งในนั้นก็ได้เรียกชื่อสามีด้วยส่วนคาริมเมื่อรู้อย่างนั้นก็โกรธจัดจากนั้นก็สังหารวัยรุ่นชายก่อนเดินทางไปหาสามีอองตวนรู้อย่างนั้นเลยส่งข้อความไปเตือนสามีว่าคาริมกำลังจะไปหาซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่หัวหน้าและหน่วยปราบปรามมาที่บ้านของริชาร์ดแล้วพอสามีเห็นข้อความที่อองตวนส่งมาก็รีบกลับบ้านทันทีด้านอองตวนเขาโทรไปหาติตุสเพื่อขอความช่วยเหลือซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่สามีกลับมาถึงบ้านแต่ก็พบคาริมดักรอสามีอยู่แล้วสามีที่กลัวลูกเมียจะเป็นอันตรายเลยรีบอธิบายว่าทั้งหมดเป็นแผนการของริชาร์ดต่างหาก เมื่อติตุสมาถึงอองตวนก็ขอบคุณเพื่อนจากนั้นต่างคนก็ต่างจัดเตรียมอาวุธก่อนลอบเข้าไปในบ้านของสามีส่วนคาริมหลังฟังสามีบ่นมากเข้ามันที่ไม่เชื่อสามีและยิงภรรยาเพื่อขู่สามีที่โกรธจัดเลยพุ่งไปเล่นงานพวกมันอองตวนกับตีตุสรู้อย่างนั้นก็เข้าไปผสมโรงคาริมที่เห็นลูกน้องถูกเล่นงานจนหมดก็ขู่จะเล่นงานภรรยาของสามีแต่ระหว่างนี้หัวหน้าที่ระแคะระคายสามีก็ขับรถมาถึงที่นี่พอดีจากนั้นก็ยิงมันจนเสียชีวิตลงส่วนอองตวนที่เข้าไปดูสามีที่บาดเจ็บและรู้ว่าไม่รอดแน่ก็ขอร้องให้เขาอย่าบอกเรื่องนี้กับภรรยาและลูกๆก่อนจะจบชีวิตตัวเองหลังเรื่องราวทุกอย่างจบลงหัวหน้าก็มาทำข้อตกลงกับอองตวนว่าเขาไม่เคยถูกพักงานและทำการสืบสวนตามที่หัวหน้าสั่งซึ่งเขาก็จะได้กลับมาทำงานแผนกเดิมความผิดของสามีจะถูกลบล้างโดยที่ความผิดทั้งหมดเราจะโทษคาริมแต่เพียงผู้เดียวแล้วพอหัวหน้าเห็นอองตวนทำสีหน้าไม่พอใจก็ถามยังไงจะประกาศให้โลกรู้เหรอว่าทีม BRI ปล้นเงินจากอาชญากรจากนั้นก็โดนพวกอาชญากรไล่ล่าพร้อมย้ำคนชั่วยังไงก็เป็นคนชั่ววันยังค่ำส่วนตำรวจเป็นคนดีที่คอยช่วยเหลือประชาชนอองตวนเลยถามแล้วคำว่าศีลธรรมมันอยู่ที่ไหนหัวหน้าเลยตอบศีลธรรมจะมาเมื่อตำรวจวางมือสักพักวากเนอร์ก็เข้ามากล่าวชื่นชมเขาและแสดงความเสียใจที่ต้องสูญเสียสามีเช่นเดียวกับผบ.ตร.ที่สัญญาว่าจะบรรจุเขาเข้าไปทำงานตามเดิมซึ่งอองตวนก็ไม่ได้พูดอะไรก่อนจะเดินจากไปครับขณะอองตวนขับรถกลับด้วยอารมณ์ไม่ค่อยจะดีนักก็พบชายแก่โทรมาเขาเลยขับรถไปหาจนได้รู้ก่อนที่ริชาร์ดจะเสียชีวิตได้ส่งจดหมายมาให้ชายแก่ซึ่งเนื้อหาในจดหมายก็คือบันทึกรายงานปฏิบัติการสกปรกที่ริชาร์ดได้จดไว้ ชายแก่เลยอธิบายว่าที่ริชาร์ดหวาดกลัวก็เพราะคาริมได้ไปเกี่ยวข้องกับมาเฟียโมร็อกโก ดังนั้นเรื่องที่ริชาร์ดเล่าในตอนแรกจึงไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อส่วนที่สามีไล่กำจัดเพื่อนทุกคนโดยอ้างว่าเป็นเพราะถูกคาริมกดดันให้หาตัวคนร้ายแต่ความจริงคือเพื่อนๆไม่ยอมรับเงินเพราะกลัวความผิดสามีที่กลัวความผิดจะตกอยู่ที่ตนคนเดียวเลยไล่สังหารเพื่อนๆอีกอย่างก็เป็นการซักทอดด้วยว่าเพื่อนๆเป็นคนสังหารหลานของคาริมจนคาริมมารู้ความจริงภายหลังว่าเป็นฝีมือของสามีต่างหากส่วนเงิน2 ล้านที่ชิงมาจากหลานชายของคาริมริชาร์ดไม่ได้บันทึกไว้ทำให้อองตวนงุนงงมากว่าตกลงแล้วเงิน2 ล้านมันหายไปไหนกัน หลังอองตวนอ่านบันทึกจนจบก็ได้รู้หน่วย GER ทำเรื่องชั่วๆไว้มากมายและที่เขาตามสืบสวนมาตั้งแต่แรกก็อยู่ในแผนการของเบื้องบนตั้งแต่ต้นที่ต้องการกำจัดหน่วย GER เพื่อที่เรื่องชั่วๆจะได้สามารถมาถึงเบื้องบนเขาที่รู้อย่างนั้นเลยโทรไปถามหัวหน้าว่าถ้าหัวหน้ารู้เรื่องราวทั้งหมดทำไมถึงไม่บอกความจริงหัวหน้าเลยตอบเป็นเพราะไม่ได้รับอนุญาตให้พูดแล้วถ้าเขาอยากรู้เรื่องทั้งหมดก็ให้มาหาที่ห้องทำงานซึ่งหัวหน้าก็จะอธิบายทุกอย่างให้ฟังด้านผบ.ตร.ที่อยู่ด้วยเมื่อได้ยินเรื่องที่หัวหน้าคุยกับอองตวนผบ.ตร.ก็บอกให้หัวหน้าไปกล่อมอองตวนให้ยื่นเอกสารมาโดยดีไม่เช่นนั้นก็คงต้องไปอยู่ในโรงกับเพื่อนๆก่อนเดินออกจากห้องไป ทำให้หัวหน้ากับวากเนอร์ที่อยู่ด้วยเครียดมากส่วนอองตวนก็ได้แวะไปหาอันนาที่ใกล้จะหายดีเพื่อบอกรักเนื่องจากกลัวไม่มีโอกาสจะได้บอกหลังอองตวนออกมาจากโรงพยาบาลก็จะนำรถไปคืนเพื่อนเก่าแต่ระหว่างทางคู่ต่อสู้ที่เคยโดนเขาอัดจนเข้าโรงพยาบาลก็มาเห็นเขาเข้าดังนั้นด้วยความแค้นมันเลยขี่รถมาขนาบก่อนจะลงมือยิงอองตวนส่วนหัวหน้าเมื่อรู้ข่าวอองตวนเสียชีวิตก็ขับรถมาที่เกิดเหตุจากนั้นก็ทำไปเสียใจก่อนจะแอบหยิบแฟ้มเอกสารข้างๆอองตวนแล้วขับรถออกมา ก่อนจบภาพก็ตัดมาที่ผบ.ตร.ได้จัดพิธีศพให้กับอองตวนอย่างสมเกียรติและกล่าวสดุดีในความกล้าหาญของเขาทว่าในใจนั้นทั้งมันวากเนอร์หัวหน้าและผบ.หญิงต่างก็โล่งใจที่เรื่องชั่วๆไม่ถูกสาวมาถึงพวกตนสรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของอองตวนที่ต้องตามสืบคดีที่เพื่อนร่วมงานเก่าเสียชีวิตไปทีละรายทีละรายซึ่งสุดท้ายเขาก็ไขคดีได้แต่ก็เพิ่งมารู้ภายหลังว่าแท้จริงตัวเองเป็นแค่หมากที่ทางเบื้องบนวางตาเดินไว้ให้หมดแล้วทว่าเขาก็ไม่ยอมดังนั้นเลยจะนำเอกสารที่เพื่อนจดบันทึกไว้มาเปิดโปงแต่ก็เสียชีวิตไปเสียก่อนคนเลวๆเลยลอยนวลต่อไปก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Squad 36 หนังได้คะแนนจาก IMDb 5.5 คะแนนเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ